รู้เรา
รู้เขา
รู้ขอบเขต
รู้กระบวนการ
ครับและนี่ก็คือ 4 ข้อกำหนดมาตรฐานที่เราจะต้องรู้ตามระบบมาตรฐาน ISO 45001 โดยข้อกำหนดที่ 4.1 รู้เรา อันนี้ก็คือจะต้องรู้บริบทขององค์กร รู้จักตัวตนขององค์กรว่าเป็นอย่างไร รู้ว่าองค์กรมีจุดอ่อนจุดแข็งโอกาสอุปสรรคอย่างไรบ้าง เทียบกับวัตถุประสงค์เป้าหมายด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ข้อกำหนดที่ 4.2 รู้เขา อันนี้เราก็จะต้องรู้ว่าผู้มีส่วนได้เสียในองค์กรของเรามีใครบ้าง และเขาเหล่านี้ต้องการคาดหวังอะไรจากการทำระบบมาตรฐานด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย และข้อ 4.3 รู้ขอบเขต ในส่วนตรงนี้เองเราจะต้องรู้ขอบเขต รู้พื้นที่ รู้บริเวณที่เราจะต้องทำการขอการรับรองระบบมาตรฐาน ISO 45001 นั่นเองครับและสุดท้ายข้อ 4.4 ก็คือรู้กระบวนการ เราจะต้องรู้กระบวนการในองค์กรของเรา ตั้งแต่การรับวัตถุดิบเข้ามาจนถึงกระบวนการส่งมอบ และมีกระบวนการสนับสนุนอะไรบ้าง ทั้งหมดนี้ทุกกระบวนการในองค์กร เราจะต้องมีวิธีการในการควบคุมอาชีวอนามัยและความปลอดภัย เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและใส่ใจสุขภาพของพนักงานนั่นเองครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝาก 4 สิ่งที่จะต้องรู้ตามข้อกำหนดมาตรฐาน ISO 45001 รู้เรา รู้เขา รู้ขอบเขต รู้กระบวนการ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
รู้เขา
รู้ขอบเขต
รู้กระบวนการ